ครับวันนี้ก็สวัสดีท่านที่ติดตามนะครับอ่าสวัสดีท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อ่ารวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าเราก็จะพามาเบิ่งนะครับอ่าต้นหมากเงาะนะครับที่มันจะเริ่ม อ่าสุกแล้วนะครับอ่านอกจากหมากเงาะแล้วนะครับก็จะมีอ่าต้นไม้หรือว่าอ่าผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นหมากลำไยนะครับอ่าหมากลำไยนี่ก็จะอ่าเริ่ม อ่าออกหมากแล้วนะครับ นี่นะครับ อาจจะอ่าบ่หมากใหญ่ปานใดก็พอกินนะครับอ่าหวานๆนะครับ ซึ่งก็จะมี อ่าต้นหมากไฟนะครับหมากไฟก็จะอ่าเมิดหมากไปแล้วนะครับ อ่าต้นหมากเงาะอ่าต้นนี้ก็อ่าบ่รกปานใดนะครับบ่ดกปานใดนะครับต้นนี้นะครับก็พอพอได้กินนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นหมากไฟเนาะ อ่าหมากไฟก็จะเมิดหมากไปแล้วนะครับเมิดชุดไปแล้วก็ได้กินอ่าพอ อ่าหอมปากหอมคอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมากทุเรียนนะครับ ซึ่งต้นหมากทุเรียนนะครับมันก็จะมีอ่าต้นหนึ่งที่มันออกออกดอกนะครับแต่ว่าอาจจะบ่ติดนะครับ ซึ่งอาจจะ บ่บ่ติดในปีนี้นะครับอาจจะอ่าเป็นปีต่อไปเนาะนี่จะพามาเบิ่ง อ่าดอกที่มันร่วงมันหลุดออกนะครับ นี่นะครับ อ่ามันก็จะ นี่นะครับมันก็จะเป็นอ่าที่มันเป็นแขนงออกมาครับมันก็จะเป็น ดอกที่มันหลุดมันร่วงออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นหมากเงาะที่ปลูกใหม่นะครับ อ่าตอนนั้นก็จะมีอยู่ประมาณสักสามสี่ต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นหมากเงาะ อันนั้นก็ นี่จะเป็นต้นหมากทุเรียนที่มันใหญ่นะครับจะมีอยู่ ประมาณสามสี่ต้นนะครับที่มันจะใหญ่นะครับ อันนี้อาจจะเป็น อ่าอีกจัก อ่าปีสองปีนะครับอาจจะเป็นปีหน้านะครับอาจจะได้เห็นดอกเห็นผลกันนะครับในปีนี้อาจจะบ่บ่ติดนะครับอาจจะเบิ่งกันเป็นปีหน้านะครับ อ่านี่นะครับ รอบๆนะครับ จะปลูกหลายหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นต้น อ่าหมากเงาะต้นหมากไฟต้นหมาก อ่าทุเรียนนะครับนี่นะครับพระเอกของเขานะครับ อันนี้ก็จะ ต้นที่เป็น อ่าหลายที่สุดนะครับ ก็มีต้นเดียวนะครับแต่ว่าต้นอยู่ไอ้ฝั่งทางไอ้นานะครับ ก็จะเปลี่ยนแต่ว่าบ่หลายนะครับอันนี้ก็จะเป็น ต้นที่มันหลายที่สุดนะครับ นะครับก็จะเริ่มอ่า แดงกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มแดงเริ่มนะครับ มันจะจนงากล้องนะครับ อ่านี่นะครับ จะเป็น ต้นหมากไอ้เงาะนะครับ ที่มันออกดกนะครับ คือต้นนี้นะครับ อ่างามันก็จะกองลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้น นี่นะครับเบิ่งเบิ่งรอบๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งรอบๆนี่ครับ นี่นะครับ ครับ เป็นรอบๆเนาะ ข้างล่างนะครับ จะถือว่าออกดกนะครับ ปีนี้ครับแต่มีต้นเดียวเนาะที่มันออกดกนะครับ ต้นนี้อาจจะได้ ตัดแต่งกิ่งนะครับนี่นะครับ จะได้นะครับที่มัน อ่า โลนเต็มอยู่ใต้พื้นอยู่นะครับนี่ครับ แต่ว่าก็ยังยังหลายอยู่นะครับ ในต้นในอย่างเนาะ นี่ นะครับ กองเต็มต้นเต็มอย่างนี้นะครับ เต็มต้นเต็มอย่างนี้นะครับ เต็มต้นเต็มอย่างนี้ครับ อ่าหมักเมานะครับหมักเมายังกำลังออกนะครับหมักเมาเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะกินกินจักหมากนึงนะครับ ว่ามันหวานบ่เนาะ อ่าเดี๋ยวจะ กินหมากนึง นี่นะครับ เอ่อหมากก็บ่บ่ค่อยสวยปานใดหรอกเนาะแต่ว่าก็อาจจะ นี่นะครับหมากก็บ่ค่อยสวยปานใดหรอก นี่เขาก็จะ แกะ สดๆจากต้นนะครับกินสดๆจากต้นนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ถือว่า เอ่อหมากเงาะกะเนื้อกะยังยังหลายอยู่นะครับบ่ได้ถือว่าเป็นหมากเงาะกระดูกปานใดนะครับ หวานหวานครับ หวานหวาน โอ้ยบ่มีผู้ถือกล้องให้ ถ้ามีผู้ถือกล้องให้กินโชว์นะครับ หวานนะครับเงาะ นี่ครับเบิ่งสดๆนะครับ นี่ครับ ถือว่าเนื้อเนื้อก็หลายนะครับ ก็บ่แม่นบักเงาะกระดูกนะครับ นี่นะครับเงาะ ถือว่าหวานนะครับทานทานครับ อืม หวานครับ ดูครับ ครับก็บ่เกินอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็สามารถ กินได้แล้วครับแต่ตอนนี้ก็ สุกแต่ว่ายังบ่ทันได้ทอกันเนาะ อาจจะมีหน่วยสุกหน่วยบ่สุกแน่นะครับ แต่ว่าก็ออกหลายนะครับเงาะปีนี้ต้นนี้นะครับ ถือว่า อาจจะเป็นผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะออกหลาย สำหรับต้นนี้ครับแต่ว่าอีก สองสามต้นอยู่ในสวนนะครับ อาจจะเป็นต้นนั่นนะครับ ต้นนั้นนะครับ อาจจะออกบ่หลายแต่ว่าก็พอได้กินแต่ว่าต้นนี้ออกดกนะครับ อ่าต้นมะเขือเเขาก็ปีหน้า ปีฮื้อนะครับรอลุ้นกันนะครับว่า มันสิ ออกมาให้เขาเห็นบ่นะครับแต่ว่าออกดอกไปแล้วแต่ว่า ดอกไอ้ร่วงนะครับบ่บ่บ่ได้ผลนะครับ จะพาไปเบิ่งหมักเหมาจักหน่อยนึง หมักเหมานะครับ บักเมาก็ออกดกคือกันนะครับปีนี้นะครับ จุดงากองคือกันนะครับบักเมาครับ นี่ครับ บักเมาครับออกดกคือกันครับปีนี้ เป็นงากองนะครับปีนี้ อ่าอาจจะได้กินนะครับ นี่นะครับบักเมา โอ้มีแต่แนวลูกดกครับปีนี้ครับ ครับ แนว บักเมาเป็นแนวลูกดกปีนี้ ครับภาพโดยรวมนะครับภาพไปโดยรวมนะครับ อ่าของเราก็จะมีหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นหมากเมา หมาก ทุเรียน หมากทัน นะครับ หมากเงาะนะครับ หลายๆอย่างนะครับที่มาปลูกรวมกันนะครับแต่ว่าอาจจะอ่าอย่างละบ่หลายนะครับ อ่าบริเวณพื้นที่เราก็ อ่าเลี้ยงไก่ไปพร้อมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เลี้ยงไก่เลี้ยงกาไปพร้อม นี่นะครับ มีทุกอย่างนะครับ ที่เราปลูกนะครับอาจจะ ได้กินแน่บ่ได้กินแน่นะครับเพราะว่าปลูกโดยธรรมชาตินะครับอาจจะใส่ ปุ๋ยคอกบ่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หนูหนูที่เราเลี้ยงไว้นะครับ อ่าจะเป็นขี้ไก่ไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับภาพรวมๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมาก อ่าลำไยนี่นะครับ ต้นหนึ่งนะครับมะเงาะ แต่ว่าต้นนี้อาจจะบ่หลายเนาะแต่ว่าก็พอได้กินนะครับ อ่าแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ กินบ่หมดนะครับแต่ว่านี่นะครับอ่าหมากมันอาจจะแตกๆนะครับ อ่ามันมันพอน้ำมีได้บุเนาะ นี่นะครับ หมากมันอาจจะแตกๆนะครับ แล้วก็พออยู่พอกินนะครับอ่า เฮ็ดอ่า ไร่นาผสวนไอ้สวนผลไม้ผสมผสาน ปลูกทุกอย่างมีแต่ต้นหมาก หมากกระท้อนเนาะครับหมากกระท้อนบ้านเรา แต่ว่าภาษาไทยมันเอิ้นอิหยังล่ะบุ หมากกระท้อนครับ นี่ก็จะเป็นไก่นะครับไก่ตีครับครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมีมะเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะหมาก อาจจะบ่หลายนะครับต้นนี้มันใบใบมันหลายบ่ได้บ่ได้แต่งกิ่งนะครับบ่ได้แต่งกิ่งเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นต้นหมากเหมา กำลังออกหมากอยู่เลยทีเดียวครับ ครับนี่นะครับ ครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าเขาก็ฝากไว้นะครับสำหรับ อ่า ช่องนะครับอ่าไร่แก้วอำนวยเงินเขาเนาะเขาก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับสิ่งที่เขาเฮ็ดนะครับเนี่ย สิ่งที่เขาเฮ็ดสิ่งที่เขาทำสิ่งที่มันมีอยู่ในไร่ในสวน ถ่ายทอดออกไปให้กับพี่น้องที่ติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับการเลี้ยงหนูก็เลี้ยงอยู่คือเก่านะครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพอปานใดนะครับ ช่วงนี้เนาะ อาจจะเป็นหน้าผลไม้ก็ถ่ายผลไม้ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วงนี้อาจจะบ่ได้อัพปานใดนะครับ คอยติดตามกันนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ